เปิดโพสต์แรกเอ๋พรทิพย์ความจริงที่ไม่อยากให้เกิดหลังประกาศช็อกป่วยเป็นโรคมะเร็งเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับนะคะช็อกไปตามๆกันนะคะหลังจากที่พระเอกชื่อดังค่ะอย่างคุณป๋อณัฐวุฒินะคะได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะแล้วก็มีการแจ้งข่าวนะคะว่าภรรยาอย่างคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะซึ่งในคลิปวิดีโอค่ะมีการพูดว่าเอ๋เป็นมะเร็งครับพี่ไม่มีเวลามานั่งเสียใจนะนึกออกไหมพี่ก็คิดว่าต้องทำยังไงต่อไปสงสารจังนอกจากนี้นะคะในคลิปวิดีโอค่ะก็ยังเผยให้เห็นนะคะขณะที่คุณเอ๋พรทิพย์นั้นเนี่ยมีการเข้ารับการรักษาตัวนะคะซึ่งคุณเอ๋พรทิพย์เองเนี่ยก็ยังมีการพูดในคลิปวิดีโอด้วยนะคะพูดด้วยใบหน้าที่เจ็บปวดนะคะว่าเจ็บจังแล้วก็เจ็บมากซึ่งทั้งนี้นะคะต้องบอกว่าความคืบหน้าล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะทางช่องสามสิบสองค่ะทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงประเด็นนี้ด้วยซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยได้มีการกล่าวว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือไม่ขอยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเอ๋ป่วยจริงเพียงแต่กระบวนการรักษาเป็นอย่างไรเนี่ยต้องรอฟังจากคุณป๋อโดยตรงขณะเดียวกันนะคะทางด้านพิธีกรอีกคนอย่างคุณอุ๋ยภาคภูมิค่ะหนึ่งในทีมพิธีกรนะคะก็ได้มีการพูดเสริมมาว่าคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยป่วยด้วยมะเร็งที่ปอดซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการยืนยันตามนั้นว่าครับเป็นมะเร็งที่ปอดซึ่งด้านของคุณมดดำคชาภาพิธีกรอีกคนก็มีการกล่าวเพิ่มเติมว่าเป็นมะเร็งที่ปอดเหรอตอนนี้คนเจอเยอะมากนะต้องรีบรักษาตั้งแต่ระยะต้นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีนวัตกรรมจากอังกฤษที่สามารถครอบคลุมการรักษามะเร็งปอดได้เช่นกันและต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับความอัปเดตล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลของคุณเอ๋นะคะใน อินสตาแกรม ค่ะคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่คุณป๋อณัฐวุฒิเนี่ยมีการออกมาประกาศแจ้งข่าวร้ายแบบนี้ซึ่งคุณเอ๋พรทิพย์นะคะได้มีการโพสต์คลิปตัวเองค่ะขณะที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะและคุณเอ๋พรทิพย์ก็มีการระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะดูเรื่องราวความจริงของเอ๋ที่ไม่อยากให้เกิดใน YouTube ป๋อสะกิดเอ๋พุธนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะซึ่งจากคลิปนี้เองค่ะก็มีเพื่อนร่วมวงการนะคะแล้วก็แฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเอ๋พรทิพย์กันจำนวนมากนะคะและขณะที่เหล่าคนดังในวงการบันเทิงนะคะก็มีการเข้ามาส่งกำลังใจกันสนั่นค่ะอาทิคุณหมวยอริสรานะคะผู้ประกาศข่าวดังก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้นะคะพี่เชื่อว่าน้องทำได้ค่ะจากนั้นนะคะนักแสดงสาวอย่างคุณจอยริลณีค่ะก็ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะขอให้ผ่านพ้นช่วงยากลำบากนี้แล้วกลับมาแข็งแรงเร็วๆนะคะจากนั้นนักร้องดังอย่างคุณขนมจีนค่ะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่เอ๋คะหนุ่มขอเป็นกำลังใจพี่และครอบครัวผ่านเรื่องราวนี้ไปอย่างเข้มแข็งนะคะขอให้สุขภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะต่อมานะคะเป็นนักแสดงดังค่ะอย่างคุณแอมพีรวัตรนะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่าขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ด้วยนะครับขอให้หายไวๆครับพี่และอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าหากย้อนกลับไปนะคะย้อนกลับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ของทั้งคู่นะคะก็จะพบเห็นว่าคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะก็มีการใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะแล้วก็มีภาพร่วมงานปาร์ตี้กลุ่มเพื่อนนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีสัญญาณนะคะว่าเธอนั้นค่ะกำลังเผชิญกับโรคร้ายแต่อย่างใดแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ค่ะคุณป๋อณัฐวุฒิเองนะคะก็มีการออกมาโพสต์คลิปขณะภรรยานะคะกำลังทำกิจวัตรในช่วงเช้าค่ะพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าแม่ไม่สบายสงสารจังซึ่งในคลิปนะคะคุณเอ๋ก็มีอาการอิดโรยนะคะด้วยอาการป่วยค่ะและในคลิปนะคะคุณป๋อก็มีการพูดกับคุณเอ๋ว่าไหนมายิ้มหน่อยซิวันนี้ขณะที่คุณเอ๋เองก็มีการเล่าในคลิปว่าเธอนั้นเนี่ยตื่นเช้ากว่าลูกเพราะว่านอนไม่หลับแล้วก็ตื่นหลายรอบซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่คุณป๋อณัฐวุฒิเนี่ยมีการออกมาประกาศแจ้งข่าวร้ายถึงอาการป่วยของภรรยาแล้วก็คลิปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะที่คุณป๋อณัฐวุฒิเนี่ยมีการโพสต์คลิปของภรรยาเนี่ยที่ขณะกำลังป่วยอยู่คลิปนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เอ๋เป็นมะเร็งครับ พี่ไม่มีเวลามานั่งเสียใจนะ นึกออกไหม พี่ก็ต้องคิดว่าต้องทำไงต่อไปอะไรเงี้ย สงสารจัง ทำอะไรเตง
ทำกาแฟ โรสเมรี ปิดไม่ได้
ไหน ไหนหันมายิ้มหน่อยดิวันเนี้ย นี่เอาออกแนวเพิ่งตื่นเลยเนี่ย ฮะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้ว
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
ตื่นก่อนลูกอีก มันนอนไม่หลับตื่นมาตีสามตีห้า
และอย่างไรก็ตามนะคะแฟนๆค่ะก็ยังคงรอคอยการชี้แจงอย่างเป็นทางการนะคะจากทางด้านของคุณป๋อณัฐวุฒิแล้วก็คุณเอ๋พรทิพย์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าทีมข่าวไทยนิวส์นะคะก็ขอร่วมส่งกำลังใจค่ะขอร่วมส่งพลังใจให้กับครอบครัวสกิดใจนะคะให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งค่ะและทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตเรื่องนี้อย่างไรนะคะอาการป่วยของคุณเอ๋พรทิพย์นะคะจะมีความอัปเดตความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะไทยนิวส์ไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ